เดี๋ยวให้เพื่อนสาธิตให้ดูแล้วครูอยู่ด้านหลังว่าเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับก็ทำการอุ่นชิ้นงาน ที่เราตัดก่อนโอเคนะครับเอาเลื่อนเลื่อนไปอุ่นชิ้นงานสักสองรอบนะครับค่อยๆช้าๆดูดูเพื่อนด้วยครับเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ถือถือไว้ อุ่นชิ้นงานครับเลื่อนไปเลื่อนไปช้าไปเลื่อนไป อ่า ถมเสร็จปุ๊บเลื่อนกลับมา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  จนถึงจุด ท้ายสุดนะครับได้เรียบร้อยแล้วตรงนู้นนะครับ ให้ทำการ on on สวิตช์ตรงนี้ on ไปจับจับประคองตรงนี้มือหนึ่งเดี๋ยวมันเลื่อน on โอเคนะครับ แล้วก็ตาเราจะสังเกตจะมีประกายไฟตรงนี้ เห็นไหมครับ มือหนึ่งจับตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเกิดประกายไฟแล้วกดกดตรงนี้ลงโอเคครับกดลงครับกดลงกดลงปุ๊บแล้วก็เลื่อนสวิตช์ไปข้างหน้า อย่าไปโดนเออนั่นแหละถูกต้องครับ แล้วก็จะเลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการ นะครับโอเคนะครับดังนั้นเราดูอะไร เราก็จะดูว่าระยะสูงต่ำ ของชิ้นงานเนี่ยมันได้ไหมหลอมละลายได้ไหมระยะสูงเท่าไหร่ประมาณ ห้าถึงหก มิลระยะจากหัวทิศกับชิ้นงานโอเคนะครับ เอาครีมจับงานร้อน มาทำการ อย่าให้มันตกอ่าคีบไปตรงนั้น นะครับแล้วก็ คนหนึ่ง มาดู มาปิดระบบให้หยุดก่อน นะครับถอยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ใกล้ใกล้ใกล้ ขาดนะครับนะใจเย็นๆดูดูให้มันหลุดออกไปก่อน ปุ๊บมือหนึ่งประคองตรงนี้ โอเคครับแล้วก็งัดตรงนี้มาตรงระหว่างสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาครับอ๋อโอเคครับแล้วก็ stop ตรงนี้มาอยู่ตรงกลาง โอเคครับแล้วก็ มา off มาเลื่อนมาหลังโอเคครับอันนี้ก็ บิดซ้ายขวาหน่อยเพราะมันติดแล้วมันติดขี้เหล็กนะครับตรงนี้ ก็โชว์โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราตัดจากการเคลื่อนที่สังเกตได้ว่ามันจะติดนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นขี้ขี้ตะกั้นขี้เหล็กโอเคนะครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ